ป่าอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย <initiatives> โห่ตัวมันใหญ่ขนาดวะเฮ้ยโอ้โหอะไรวะปึ๊บเลนังเบ็ดงอเลยเนี่ยโอ้โหดูดิใหญ่ขนาดไหนเนี่ยโอ้โหโอ้โหคือตัวเนี้ยโอ้โห 2 lô lắm mong này, đồ mưa The girl them kill our teeth <tryk> Down the ball Some give it to <tryk> Some give it to Some give it to To our girl Five million and forty naughty shorty Baby girl I'm a girls สี่ตัวโอ้เสร็จแล้วละอย่าให้มันรู้นะไปดีกว่า